รู้จักเนื้อทรายอ่าดูสิ เจ้าเนื้อทรายนะคะอ่ะอ่ะอ่ะตัวที่สองค่ะ มารอรับอาหารแล้ว เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าละองละมั่งพันธุ์พม่าค่ะ ตัวที่สองมาขอกินเลยนะคะ เจ้าตัวนี้มีชื่อว่ากวางป่าค่ะ น้องๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตอนที่สองค่ะ สัตว์กีบที่มีในประเทศไทยค่ะ วันนี้เราจะมาดูละองละมั่งพันธุ์ไทยกันค่ะ วันนี้นะคะละองละมั่งพันธุ์ไทยนะคะหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด สัตว์ป่าสงวนของไทย สวนสัตว์อุบลราชธานีของเรามีโครงการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ละมั่งพันธุ์ไทยคืนสู่ธรรมชาติ
ละองละมั่งสายพันธุ์ไทย รู้หรือไม่ ละองละมั่งเป็นสัตว์ชนิดเดียวกัน ละองคือตัวผู้ ละมั่งคือตัวเมีย บางครั้งชาวบ้านก็จะเรียกทั้งตัวผู้และตัวเมียว่าละมั่ง ละมั่งเป็นกวางขนาดกลาง ลำตัวยาว หัวใหญ่ ลำคอเรียว ยาว ขาเรียวยาว ขนกลางสันหลังสีดำ มีขนสีขาว บริเวณรอบหู ตา และคาง ลำคอยาว ตั้งท้องในฤดูร้อน มีขนสีน้ำตาลแดง ใบหูใหญ่ ในฤดูหนาวจะเปลี่ยนสีขนเป็นสีน้ำตาลเข้ม ตัวผู้ขนสีเข้มกว่าตัวเมียเล็กน้อย ขนหยาบ และมีแผงคอ ขนยาวหนาบริเวณรอบคอ ละมั่งพันธุ์ไทยตัวผู้มีเขาโค้งยาวไปด้านหลัง แล้วตีวงม้วนมาด้านหน้า มีลักษณะคล้ายคันธนูหรือพิน บางตัวเขายาวประมาณสองเมตรมีกิ่งสั้นๆที่ปลายเขา ปลายเขาด้านหลังจะแบน ส่วนใหญ่มีสิบสองกิ่ง แต่บางตัวอาจมีมากถึงยี่สิบกิ่ง ผลัดเขาปีละครั้งและจะโตเต็มที่เมื่ออยู่ในฤดูผสมพันธุ์ ส่วนตัวเมียจะตัวเล็กกว่าตัวผู้แล้วก็ไม่มีเขา ถิ่นอาศัยพบในทวีปเอเชียประเทศไทยลาวกัมพูชาและเวียดนาม มักอาศัยตามป่าเต็งรังป่าโปร่งหรือทุ่งหญ้าใกล้แหล่งน้ำ ตัวผู้มักอาศัยตามลำพังและจะเข้ารวมฝูงเฉพาะในฤดูผสมพันธุ์ ตัวผู้มีพื้นที่อาศัยประมาณ ห้าพันหกร้อย ไร่ ตัวเมียมีพื้นที่อาศัย สี่พันสี่ร้อย ไร่ และอยู่ในพื้นที่ของตัวผู้ อาหาร ละองละมั่งเป็นสัตว์กินพืช กินพืชน้ำ หญ้า ยอดไม้ และมักกินดินโป่ง พฤติกรรม อยู่รวมกันเป็นฝูงประมาณ ห้าถึงหก ตัว บางครั้งอาจรวมเป็นฝูงใหญ่ประมาณ ห้าสิบ ตัว ออกหากินในช่วงเช้าและเย็น ส่วนกลางวันมักจะนอนพักใต้ร่มไม้ บางครั้งตัวผู้อาจลงแช่ปลักบ้างในช่วงที่อากาศร้อน สถานภาพปัจจุบัน ละองละมั่งพันธุ์ไทยเป็นสัตว์ป่าสงวนตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ในสถานภาพใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งจากการประเมินสถานภาพชนิดพันธุ์สัตว์ที่ถูกคุกคามของประเทศไทย สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ในสถานภาพใกล้สูญพันธุ์จากการประเมินสถานภาพความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต โดยองค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือ ไอ ยู ซี เอ็น Red List สองพันสิบห้า อายุขัยเฉลี่ยประมาณ สิบ ปี วัยเจริญพันธุ์ อายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี ฤดูผสมพันธุ์ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม ออกลูกครั้งละหนึ่งตัว ลูกแรกเกิดน้ำหนักประมาณ สามจุดห้าถึงหก กิโลกรัม จะเริ่มกินหญ้าเมื่ออายุประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน ลูกแรกเกิดมีลายจุดสีขาวทั่วทั้งตัว เมื่อโตขึ้น จุดบนลำตัวจะค่อยๆจางไป และจะหย่านมเมื่ออายุประมาณ ห้าถึงเจ็ด เดือน น้ำหนักและขนาด ความยาวลำตัวจากหัวถึงโคนหางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ความสูงที่ระดับหัวไหล่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากรับชมละองละมั่งสายพันธุ์ไทยไปแล้วนะคะ ในวันนี้พี่นุกเอี้ยงแล้วก็รายการสัตว์โลกน่ารู้กับครูสวนสัตว์ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะโปรดติดตามตอนต่อไปขอบคุณค่ะ